ดับเบิลยู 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 ดอท สป็อคดาร์ก ดอท ที วี ภูมิใจนำเสนอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<coughs> ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกของการเล่นเกมกับ
Gameplay
ที่เราจะมา
Play Game
อยู่กับผมเช่นเคยครับ dekchai ใหญ่ครับผม
และดิวี่คร
ครับผมวันนี้ความเดินตอนที่แล้วจำได้ไหมครับ
ับ วันนี้ ที่ผมแพ้พี่ยัง
ใช่ใช่
หลุดลุ่ยไม่เป็นท่าเลยทีเดียวเชียว
New Side ดัชนี วันนี้ก็เลยจะมีเกมเกมที่ชื่อว่า Warrior of War กันนะฮะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าตัวเต็ม
ตัวเต็ม
เหมือนกับว่าไอตัวที่เราเล่นครั้งที่แล้วเนี่ยมันคล้ายๆเป็นแค่ภาคเสริมเล็กๆน้อยๆ
อ่า ภาคเสริมอ๋อ
เป็นแบบเอาไว้เล่น duel อะไรเงี้ย
เล่นหนุกหนุกขำๆนะ
ใช่ใช่ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเต็มของเขาครับ
อ๋อเออ
อ่า
คุ้นๆ ไอตัวนี้ตัวนี้ ไอตัวนินจาที่เราเล่นกันในด่านแรก
อ่าคูคูโดคูโดคูโบอะไรอย่าง
เออ มีหลายตัวเหลือเกิน
Tap to start เลยครับ มาลองกันนะ World of Warriors ผมพูดชื่อเกมผิดขออภัยครับ มันชื่อ World of Warrior ครับ ไม่ใช่ Warrior of War ครับ
โอ้โห เออ
Bone Shaker Colony Bone Shaker
โบเชเกอร์ อาแบก คุณกลับมาแล้ว ช่วยเราด้วย
ช่วยเราด้วย Tap Tap this button to attack ครับ ต้อง attack
ในตำแหน่งที่ถูกต้องครับ
ปุ๊บ เกรดครับ อ๋อ ถ้า ถ้ายิ่งแม่น damage ยิ่งเยอะแต่กราฟิก
เฮ้ยสนุกสนุกนะ
กราฟิกตัวนี้สวยกว่า
ดูฟุ้งฟริ้งมุ้งมิ้ ง
finish him ครับ เอาผู้เฒ่าบอก
Finish him
finish him เลยครับ
นึกว่า อ้าว
สวยแล้ว ฟันได้อีกครับ เกือบครับ เกือบ อีกนิดเดียว อีกทีเดียว เป๊ะเป๊ะครับ
อืม
กราฟิกไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
ขอบอกว่าไม่ธรรมดา โอ้โห เฮ้ย
ทำไมแผนที่แม่งใหญ่ แวะ
We need hero to take honor นี่มันอย่างกับไอ้นี่เลยอะ Seven Kingdom อะ
อ๋อ
Game of Thrones นะ <laughs> โอ้โห เมนูเยอะนะครับ โอ้โห เกมใหญ่นะเนี่ย มันมีแร่อะไม่รู้อยู่ไอเนี่ย มันมีน้ำป่ะ มีน้ำ มีเนื้อ นี่เลเวลแน่เลย
อ่ะฮะ
ห้านี่น่าจะเป็นแร่สีน้ำเงิน
และสีน้ำเงิน
แร่สีแดงเนี่ย มีอยู่สิบ แล้วก็มีเหรียญทองอยู่
ศูนย์
ศูนย์ครับ อ่า เขาบอกว่าเราจะได้นักรบจากประตู Honor Door ครับ
อ่า
เพราะว่าเรามีอยู่ห้า ห้า แร่สีน้ำเงินนะฮะ
เราจะมาซัมมอน
โว้โน น่ารักเชียว เฮ้ย น่ารักว่ะ โตกีเป็น
โจกิ
Viking Warrior ฮะ
The Viking Warrior
summon เขาออกมาแล้ว เอายัดเข้าไปใน
กระโดดเข้าหนังสือ
โอเค
เล่นง่ายๆอย่างนี้เลย เล่นง่ายๆจริงๆ
เดี๋ยวนี้เราจะเป็นบรรทัดฐานเลยนะว่าเกมไหนกินทรัพยากรดูจากเครื่องเรา
ดูจาก ถ้าเล่นแล้วหลุดเนี่ย แสดงว่า
ใช่แสดงว่าเกมนี้ต้องเป็น iPhone ห้า เอส เป็นต้นไป
อ่า
<laughs> อ่ามี crash ครั้งที่แล้วครับ อ๋อ คือเหมือนกับว่าพอมัน crash เสร็จปุ๊บ มันจะถามเลยเว้ยว่าให้เราปิดเสียงหรือเปล่า มันจะแบบเหมือนลดแรมอะไรแบบนี้ลดลดทรัพยากรการใช้ใช้งานของเครื่องได้
ลดทรัพยากร ของเครื่อง
เออ ใช้ได้ว่ะ แต่เท่าที่ดูเมื่อกี้แล้วว่ะ เกมมันใหญ่จริงๆโอ้เขาปิดเสียงเราเลยว่ะ
แล้วทำไมเสียงมันไม่มีแล้ว ปิดเสียงเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ การหน้าเป็นไวกิ้งเรเดอร์
Viking Rider
โอเค เราก็ add แล้วเข้าไปในนี้ โอ้ปิดเสียงแล้วช่วยได้เยอะเลยเหรอ บ้า
จริงเหรอ
จริงว่ะ
เฮ้ย อ่ะ
มาแล้วครับ เนี่ยครับ เขาก็จะให้เราไปต่อสู้แล้วล่ะแดกครับโอ้สู้หนึ่งครั้งใช้เนื้อหนึ่งชิ้นฮะ
เดรก ใช้เนื้อหนึ่ง
มาครับ ไฟครับ ขออภัยที่ไม่มีเสียงนะพอดี
ไฟ เกมมันบังคับปิด
ระบบ ก็ minion กับลิงรูทโอ้ได้ของด้วยครับ skill เนี่ยมันต้องใช้อาศัยการ tap เยอะๆครับ
อ๋อ
tap ครับป้าเกรดครับ โอ้โห เออ มันมีท่าฮะ มีท่า
อ๋อ
ปึ๊บ โดนแทงครับ ต้อง ต้องเก็บอ๋อเก็บหัวใจฮะ เพื่อให้ได้พลังชีวิตคืนมาบ้าง
กลับคืนมา
แล้วเราก็ฟันเขาครับ แล้วก็จังหวะดีๆครับ ชัวร์ perfect ครับ
perfect
โอ้ย ทีเดียว กันไม่ได้นะฮะ ต้องรีบเก็บ mana ด้วยครับนี่เก็บ
เก็บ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 
เราได้ท่าไม่ตายครับ ชัวร์กดนี่ไง berserk นี่ ชนะฮะ
อือหือ
ประมาณนี้ ประมาณนี้นี่เป็นการแนะนำไว้โอ้เก็บเหรียญกันครับ <laughs> อย่าโมแต่โมครับ
เก็บเหรียญ
เลื่อนเก็บเหรียญ
โอ้โห นี่แบบ ทุกอย่าง
เกมเกมค่อนข้างมีความซับซ้อน
อ่า
ให้อารมณ์ Infinite Blade นะ ปึ้ง น่าได้
โอ้โห
ตัวนี้ ห้า อันนี้ก็จะได้ไปซัม
Cornerstone
summon นักรบออกมาอีก
อ่ะ
โอเคครับ
รุ่นดึก
เราก็จะต้องการ Warrior ไปสู้ในนี้ ตอนนี้ผมไม่สามารถ setting อะไรได้เลย ขออภัยที่ไม่มีเสียง
มา
นั่นไง
บังคับให้กูเปิดอีก
ถ้าเราไม่เปิด
ไม่ได้
ไม่ได้ด้วยนะครับ กระตุกแล้วครับ อ่ะเปิดไป โอ้ยซามูไรว่ะ ชัวร์
อ๋อ ส่งตรงจากญี่ปุ่น
ซากุมะ
โลน
โลนซามูไรด้วยฮะ ซามูไรเดียวดายครับ มาแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ back กลับมาครับ ต้อง to battle เลยเหรอครับ
Battle อีกแล้วแหละ
เอา Clash ดู battle ต่อครับ ต่อต่อต่อ to the battle อ๋อ นี่เริ่มกินชายหาดเข้ามาเรื่อยๆครับ จากริมหาดเมื่อกี้ครับ เราต้องใช้เอ่อฮีโร่เราสองตัวครับ
อ่ะ แล้วมีเลือกแบบตัวหลักได้เป็น primary
อ่า ผมให้เป็นซามูไรเป็นตัวหลัก
leader
เกมนี้ค่อนข้างโหลดหนักนะฮะ กินทรัพยากรชัวร์ๆครับ เพราะฉะนั้นถ้า iPhone ต่ำกว่า ห้า เอส ลงไปนี่ทำใจนิดนึงครับ อย่างของเราเนี่ยเป็น iPad รุ่นแรกใช่ไหม มินิรุ่นแรกมันอาจจะหลุดกันบ่อยนิดนึง ไม่ยังไม่ใช้ท่าไม่ตายแล้วกัน
อ่า
ฟันก่อนเลย ปึ๊บ great
Great
โอ้
มันตีกลับแล้วครับ
ตีกลับรับรับรับนี่ไม่ยากครับไม่ยาก
เก็บเก็บเก็บ
ฟันอีกทีครับ ภาค great
อือหือ
ปุ๊บปุ๊บ
เก็บเก็บเก็บฮะ
เก็บเก็บอ๋อเก็บท่าไม่ตายได้งั้นผมขอปิดด้วยท่าไม่ตายแล้วกันนะครับ Phantom Strike
ไฟนอลสไตล์
โอ้โอ้โหมันสามจุดเหรอหนึ่งสองสาม
สาม อุ้ยแต่ช้า
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
โอ้โห
เยดโดเฮ้ยไม่ธรรมดารับโอ้โหเฮ้ยสนุก
ลาก แม่งพลังว่ะ
สนุกว่ะ ไอ้เชี่ย
อุ้ยเก็บเก็บเก็บ
โอ้มาแล้วตัวที่สองมาแล้วตัวที่สองมาแล้วขอใช้ทีนึง Phantom Strike หนึ่งสองสามโอ้ยไม่ค่อยได้วะ
อือหือ
โอ้โหลดเยอะเนี่ยครึ่งหลอด โอ้
เก็บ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 
รับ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  ขออีกทีนึง ท่าไม่ตาย Phantom Strike เป๊ะเป๊ะเป๊ะอีเกือบ
ได้อีกที นี่เกือบแล้วอือหือ
อีเกือบตายสี่
เดอซี่
เดี๋ยวฟันทีเดียวชัวร์
เอ้ย ตายเลย
เราตายครับมาแล้วฮะคนตัวที่สองคุณนะ ฟันทีเดียวจบ ป้า
อือหือ
โอ้โหได้เหรียญเก็บเหรียญหนุกหนาน
สบายสบาย
เป็นเกมที่ มีอะไร
หลายอย่างมาก
หลายอย่างมาก เดี๋ยวขอเปิดเสียงให้ได้ก่อนมี train มีนะฮะโอ้นี่มี home camp ครับ
แอมเคิร์ก
แอมเคิร์กเทรนเนอร์ครับเธอเป็นเทรนเนอร์ เดี๋ยวก่อนได้ไหมอ่ะขอ
ไม่ได้เป็น
มัน
tutorial นะฮะ
เออ โอเคครับขออภัยจริงๆที่ไม่มีเสียง
train ใช้ห้าสิบคอร์ส แก้ผ้ากระโดดตบ
โอ train level up แล้วนี่ขึ้นเป็นเลเวลหนึ่ง
อ๋อ
เลเวลสองแล้วนี่ไงขึ้นเป็นเลเวลสองแล้ว
เลเวลสองแล้ว เต็มที่เลเวลห้านะฮะ
กลับครับ เปิดด้วยครับ มันไม่เปิดให้ว่ะ
จริงเหรอ
จริง
ว่าไปแล้ว
เฮ้ยเกมมันโหดขนาดนั้นเลยเหรอวะ เฮ้ยเฮ้ย มาละ โอ้โหโคตรกระตุก มาขออีกสักนิดนึงนะ
เสียงมาแล้ว battle ให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ
ครับมันมีอีกหลายแบบเลยนะ
อือหือนี่แบบ นี่แค่เล็กๆเองนะฮะ
เลื่อนเลื่อนก็กลัวมันจะ crash นะ
เออเพราะว่าเลื่อน
โอ้โห
ทะลุโลก
รู้เลยครับว่าทำไมมัน crash บ่อย เพราะว่าเกมมันใหญ่มาก ดูดิ
โอ้
โอ้โหเฮ้ยเกมแห่งปีว่ะ
ใหญ่อะใหญ่มาก
ที่แล้วที่สำคัญคืออะไรวะแม่งฟรี
ฟรี
ฟรี
นี่เกมฟรีเหรอเนี่ย
เล่นได้ครับโอเคครับให้
เลเวลสองเป็น
ตัวนี้คุณหน้าเป็น leader ครับแล้วก็ให้พี่ซามูไรของเราเป็น
เป็นตัว sup นะ
ตัวตัว อ๋อ ขอเล่นสักตานะอ่าได้อยู่เว้ย ไป
Fight
โอ้กราฟิกแม่ง
อลังการมาก
นี่มีสมบัติเป็นที่พึ่ง ทำไม่ตายเลยไหมล่ะ ทำไม่ตายของ Berserk ไม่มีอะไรมาก อาจอย่างเดียวโอ้โห
อุ้ย
damage โอ
ทะลุทลาย
้ย เก็บก่อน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 อย่ามัวแต่โม้ฟันธรรมดา สวยสวย perfect จบเลยครับ
เพอร์เฟก ปาดหน้านี่หน้าแทบแตก
จบเลยครับ perfect Grunt อ๋อพอเลเวลสองแล้วแล้วรู้สึกว่าพลังมันดีขึ้นนะ
นะ หาไม่ตายครับ
อ่าไม่ตายเลยฮะ Berserk มาเลยเอาลืมกดไป
กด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 
Berserk ถ้าไม่ตาย damage สูงนะ
ใช้ได้เลยทีเดียว
โอ้ย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตาย
จังหวะนี้แหละครับ
จังหวะนี้แหละ เป๊ะเป๊ะ perfect สองทีแล้วก็เก็บครับ
สวยงาม
ชอบอ่ะชอบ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  โอ้โหโอ้โห skill เพิ่มครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเป็นไรลูกอย่าเพิ่งเป็นไรลูก
ใจเย็นนะลูกนะ
เอ้ยเปิดหีบหนีครับ
โอ้โห
ได้อีกห้าอันก็เอาไป summon Warrior อีก
เอาไป summon
ก็ ลองไปเล่นกันดูนะฮะมันคือ
อ่ะ
World of Warriors เนื้อเรื่องดีมากแล้วก็ตัวเกมค่อนข้างใหญ่ได้เล่นได้นานนะฮะ แล้วก็แนะนำสำหรับคนที่ใช้ iPhone ห้า ห้า เอส ขึ้นไปแล้วกัน
ตั้งแต่ห้าเอส ขึ้นไป
คิดว่าน่าจะ ห้า น่าจะโอเคละถ้าใครอยากจะลองเล่นเกมนี้นะฮะ ลิงก์ Download นะฮะ ลองดูที่ description ได้นะครับ ไปหามาเล่นดู
เอาไปลองเล่นดูสนุกสนุกสนุกสนาน
ฮะผม นะมันมันแล้วก็ใครมีเกมอะไรที่อยากจะให้เราลองเล่นก็คอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ยังตามอ่านทุกคอมเมนต์อยู่นะครับ ติดตามกันได้นะครับว่าคลิปหน้าเราจะมาเล่นเกมอะไรให้คุณดูนะครับ กับรายการ
Gameplay
ที่เราจะมา
จี จี
วันนี้คาโลไปก่อนนะครับ
ขอลา สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ dekchaiyai นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมอ้อนี่ด้านซ้ายบนมีปุ่มแดงๆ ใหญ่ๆ ฝากกดด้วยนะครับ ไม่เสียตังค์ครับ แต่จะได้ฟังพวกเราบ่นบ่อยๆครับ